หวาดเสียวประเทศไทยจะไปทางไหนดีเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่ทราบว่าวิกฤตการเมืองรุมเร้ามาก
ครับ
มันจะถึงจุดที่จะต้องมีคนหนีออกไปนอกประเทศอีกไหม
คุณอุ๊งอิ๊งไม่มีภูมิความรู้
ค่ะ
ไม่เคยติดตามเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองมาก่อน
อืม
ไม่เคยแม้แต่ที่จะศึกษานะว่าบ้านเมืองเนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนอย่างไรนี่เป็นข่าวที่ผมได้ฟังมาล่าสุดแล้วก็ค่อนข้างที่จะยืนยันได้ว่าเขารู้สึกเบื่อหน่ายที่จะนั่งอยู่ในทำเนียบ
อืม อืม
และเบื่อที่จะมาฟังคุณพ่อคือนายทักษิณชินวัตรเนี่ยชี้นิ้วสั่งตลอดนะไปอังกฤษก็เพื่อที่จะไปพักตรงนั้นก่อนมันต้องผ่อนคลายอย่างมากในช่วงเวลานี้เพราะอยู่บนความเครียดมาตลอด
อืม
ยี่สิบสี่
อา
ชั่วโมงเวลาอยู่ในเมืองไทยนะฮะที่จะไปพักตรงนั้นแล้วก็จะไปพูดคุยกับอาปู
อา อาปู
นะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี่คือสัญญาณที่ดีกับคนไทยที่เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วกำลังจะถึงยุคสิ้นสุดนายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้เรื่องมีคนหนีคุกมาเป็นผู้ช่วย
เออ ค่ะ
แล้วคนซวยคือประเทศไทยทักษิณเองก็เป็นคนที่ไม่สามารถที่อยู่นิ่งอะไรได้เลยขนาดเดียวบอกให้อยู่เฉยๆ
เออ
มาเลี้ยงหลาน
มาเลี้ยงหลาน
เออแกยังเป็นสทรเสือกทุกเรื่องมันเสียหายหลายฝ่ายไง
ฮะ ค่ะ
มันเสียหายที่คนเดียวเองก็เสียหายว่าไหนล่ะที่จะกลับมาอยู่เฉยๆเพื่อไม่สร้างความแตกแยกให้กับแผ่นดินแต่ทักษิณกลับทำเขาบอกว่าเขาอยู่ที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจจริงซึ่งเป็นเสมือนหรือเป็นเหมือนคุกเป็นเหมือนเรือนจำที่เขาได้ติดคุกเต็มที่แล้ว
อืม ค่ะ
ครบวันแล้วจนกระทั่งถึงวันพักโทษเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทบอกว่าเขาไม่ได้อยู่
อืม
นะเขาจะไปอยู่ที่โรงแรมของลูกสาว
คือไม่เคยนอนที่โรงพยาบาลตำรวจเลย
อ้างเฉยๆนะฮะ
อ้างเฉย
มันจะไม่มีใครฟังและสังคมจะอยู่กันได้ยังไง
ๆ ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่ก็เป็นเรื่องที่ทักษิณเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบโต้นะฮะความถูกต้องและความจริงที่มีหนึ่งเดียวได้ก็คือคุณไม่ได้ติดคุกจริง
ใช่ ไม่ได้ติดคุก หนีความจริงไม่พ้นคุณพี่
นะ ครับมันเป็นการทำลายระบบยุติธรรม
อืม
ของประเทศ
ศึกสองสี
อ่า
ก็คือสีแดงกับสีน้ำเงินคดีฮั้วสวคุณพี่
ครับ หัวสว หัวสวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเห็นอาการของคนที่กระทำผิดอย่างค่อนข้างชัดเจนแล้วนะหัวกันครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่เขาวางแผนกันไว้อย่างดี
อืม
เป็นเลือดบุรีรัมย์สายตัวพ่อ ดี เอส ไอ เนี่ยกับกกตเนี่ยเขาก็ร่วมกัน นะฮะในการที่ให้รับเป็นคดีพิเศษแต่ก่อนหน้านั้นเขาเช็คมาหมดแล้วนะโดยมีการเช็คเรื่องของระบบการจ่ายเงิน
ค่ะ ค่ะ
นะเขารู้ว่าพวกนี้เนี่ยแอบจ่ายเงินสดมันจะเข้าไปจัดการอำนาจรายได้ทุกทุกสิ่งทุกอย่างนับเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุดในประเทศไทยในเวลานี้
ค่ะ จะไปถึงยุบพรรคเขากระโดงได้ไหม
แน่นอนการดำเนินการครั้งนี้เนี่ยทุกคนถูกคุกคามหมดด้วยอำนาจมืด
ค่ะ
นะด้วยอำนาจมืดด้วยความที่ว่าไม่ต้องการตกอยู่เป็นคนที่ถูกลงโทษไง
อืม
เพราะความผิดมันชัดเจนเพราะคนที่มาจับผิดได้เนี่ยมันใช้ทั้งประสบการณ์ความรู้ความสามารถบวกกับเครื่อง
เทคโนโลยี
เทคโนโลยี
เออ ฉะนั้น
ทำให้หวาดเสียวเนี่ยว่าประเทศไทยมันจะไปทางไหนในช่วง
หวาดเสียว
สองสาม เดือนข้างหน้านี้
เออ
อย่างแน่นอนคุณทักษิณก็ตกต่ำพรรคการเมืองที่เป็นคู่แข่งก็ตกต่ำ
เออ ค่ะ
นะฮะก็จะไปทางไหนกัน
เออทักษิณติดคุกด้วยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
แล้วโดนยุบเขากระโดงไปด้วยดีไหม
อ่า อ่า
ใช่ไหมคุณพี่นะ มันน่าจะไปทางที่ดีได้นะฉะนั้นเราเอาใจช่วยเรื่องนี้ไปพร้อมกันค่ะ
ครับครับ
แล้วก็วันนี้หมดเวลาแล้ว
ครับ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ